ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของมิมีนะคะ คลิปวันนี้ก็เป็นคลิปเกาหลีมินิมอลอีกแล้ว แต่ว่าพิเศษมากก็คือจะเป็น ชุดทำงานแล้วก็ชุดไปออกงานนะคะ ก็จะมีความผู้ใหญ่ มีความแบบ formal ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าชุดทำงานเนี่ยบีก็เอามาให้หลายสไตล์นะ ตั้งแต่แบบ casual หรือใครชอบใส่เดรสก็มีแบบเดรสด้วย แล้วก็จะมีเป็นแบบแนวลูกคุณลูกคุณมาให้ด้วยประมาณ2ลุคนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
สำหรับลุคแรกนะคะก็เป็นเชิ้ต match กับกระโปรง ซึ่งกระโปรงตัวนี้เราชอบมากเพราะว่านอกจากจะเป็นเอวสูงแล้วเนี่ย texture ของผ้ามันทำให้ดูแพงรวมกับ combination สีที่แบบ เฮ้ยน้ำตาล honey เกาหลีมินิมอลอบอุ่นนะคะสำหรับลุคนี้บีบีเลือกเป็นเชิ้ตที่มีความ oversize มีแขนพัฟก็คือมันจะทำให้ใครที่มีแขนใหญ่อะลุคนี้ก็คือพรางแขนได้ดีมาก วิธีใส่ควรใส่ให้เปิดตรงเชิ้ตให้เป็น V ลงมานะ เพื่อจะโชว์ให้เหมือนแบบมีช่วงเนื้อที่มันต่อกันนะทำให้เราดูเพรียวทำให้เราดูผอมค่ะ ส่วนใครที่อยากดูสูงขึ้นไปอีกก็ให้ใส่รองเท้าหัวแหลมเลยนะ ยิ่งเป็นสีนูดสีเบจเนี่ยที่กลืนกับเท้าเราจะทำให้เราดูสูงดูพรางดูเหมือนมันชะลูดขึ้นไปเลยทุกคนก็คือรองเท้ากับเนื้อมันเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ กระเป๋าที่เลือกใช้เนี่ยบีบีเลือกเป็นสีดำนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันตัดกับลุคดี แล้วก็ทำให้ลุคมันดูไม่จืดจนเกินไป ถ้าวันของเยอะก็จะเลือกเป็นเคลลี่ใบนี้เลยนะคะ เพราะว่าจุมากกว่า ส่วนวันไหนที่ของน้อย แล้วก็อยากได้ลุคแบบตะมูตะมีน่ารักก็จะเป็นชาแนลใบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงบล็อกกล่องเล็กๆ ก็ทำให้ลุคดูคุณหนูมากยิ่งขึ้นค่ะ ลุคต่อมาบีบีใช้กระโปรงตัวเดิม แต่ว่าเปลี่ยนเสื้อเป็นแขนยาวที่มีความเฮ้ยเก๋ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีการแบบเว้าตรงช่วงคอเสื้อนะคะ ก็เป็นลุคที่เรารู้สึกว่า เออน่ารักดีแล้วก็แต่งง่ายนะ ถ้าเกิดใครทำงานในห้องแอร์หรือว่าใครต้องไปพบลูกค้าแล้วว่าลุคนี้ก็คือแบบได้เลยนะ ห้องประชุมหนาวๆอันนี้คืออยู่ แล้วเพิ่มเติมก็คือบีบีใส่ต่างหูที่เป็นสีทองๆหน่อย แล้วก็มัดผมนะคะ การมัดผมแบบเนี้ยก็จะช่วยทำให้มันดูเปลี่ยนลุคมากขึ้นนะ แล้วก็ไม่ได้มัดจนแน่นเกินไปก็จะเป็นแบบเฮ้ยกึ่งกึ่ง casual กึ่งกึ่งทางการอะไรประมาณเนี้ยทุกคน ใครอยากเพิ่มความเก๋กรุบก็ใส่แว่นทรงประมาณนี้ก็ได้นะ เราว่ามันก็ช่วย complete look ให้ดูแบบว่าเฮ้ยแฟชั่นมากขึ้น จะบอกว่ากระโปรงตัวนี้ซื้อคุ้มมากนะคะ complete look นี้ด้วยกระเป๋านะ เป็น Maxi Camera ตัวนี้จะใส่แล็ปท็อปของ MacBook 13 นิ้วได้นะคะ ก็เลือกสีมาให้ match กับเสื้อนะ มันจะได้ดูไปด้วยกัน ไปทำงานได้จ้า ลุคที่ 3 เอาใจสายชิลกันบ้าง ก็ใครที่ทำงานแบบไม่ต้องใส่ชุด formal มากนะ บีบีว่าลุคนี้ก็คือดีเลย ก็จะเป็นเสื้อคอวีนะ ที่มันจะทำให้เราอะดูผอมนะคะ จะเป็นแบบเสื้อที่แนบเนื้อนิดนึงสีดำ match กับกางเกงยีนอันนี้ของชูจีนนะ ก็คือจะเน้นแบบความผอมๆ แล้วก็ match กับกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าใบใหญ่ ก็จะให้ลุคที่แบบเท่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ complete look ด้วยเข็มขัดของ Celine นะ ก็คือเป็นคนเก๋ๆคนหนึ่งที่อยากไปทำงานแต่เช้า มโนไปอีก อีก trick หนึ่งก็คือการที่เราใช้กระเป๋าใบใหญ่อะ เมื่อเทียบกับตัวเราแล้วนะ จะทำให้เราดูตัวเล็กลง ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะคะ
ลุคต่อมาเป็นลุคสุดลูกคุณนะคะ ข้างในจะเป็นเดรสแบบผ้าทวีดนะ ความยาวก็คือกำลังดีนะ ถึงแบบประมาณเข่า คือบีบีสูง 158 ก็เรียกว่าไม่สั้นจนเกินไป ก็จริงๆเดรสใส่เดี่ยวอะใส่ไปทำงานได้นะ เราแค่หา blazer มาคลุม มันก็จะดูแบบเรียบร้อยขึ้น แล้วก็เนื้อผ้าตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมาก เพราะว่ามันจะมีความหนานิดนึงอะ คือมันแบบดูผู้ดี ดูแบบไม่โป๊ มีความแบบเฮ้ยชาแนลเบาๆนะคะ แล้วบีบีก็ complete ลุคนี้ด้วยกระเป๋าเคลลี่สีอ่อนนะ ก็จะได้ลุคที่แบบคุณหนูสุดๆ แล้วก็รองเท้าก็เป็นสีเบจด้วยค่ะ ต่อมาเป็นลุคทำงานแบบต้องเป็นบริษัทที่ใส่ casual ได้จริงๆนะ ตัวนี้ก็คือง่ายๆเลยเป็นกางเกงประมาณ 3 ส่วนนะคะ แล้วก็ใส่กับเสื้อยืดนุ่มๆข้างในนะคะ คลุมทับด้วย blazer อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ใส่สบาย แล้วก็ detail เขาน่ารักมาก เพราะเขาจะมีปกที่เป็นระบายแบบใหญ่ยักษ์ทุกคน คือความหนาเนี่ยก็คือใส่ในห้องแอร์คือรอดนะกำลังดี แล้วก็ finish look นี้ด้วยกระเป๋าเคลลี่สีดำนะคะ แล้วก็เข็มขัด Celine นะที่ทำให้ลุคมันดู complete แล้วก็ดูแพงมากขึ้นค่ะ สีดำเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบใส่ได้บ่อยๆนะคะ พวก accessory แล้วก็กระเป๋าใบนี้เนี่ยข้อดีอีกอย่างก็คือเขาสามารถเปลี่ยนสายได้ให้เป็นสายยาวแบบ cross body แบบนี้ก็คือจะได้ลุคที่แบบเฮ้ยทะมัดทะแมงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ลองดูนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บีบีเชียร์นะ หรือใครจะถอดเสื้อออกก็จะได้ลุคที่แบบดู casual มากขึ้นแบบไม่มี blazer ค่ะ สำหรับคนที่ขี้เกียจคิดนะเวลาจะไปทำงานเดรสชุดนี้ก็แนะนำเลยเป็นผ้าทวีดนะคะ แล้วก็มีการตัดปกเป็นขอบสีขาว แล้วก็ตรงปลายแขนเนี่ยก็เป็นขอบสีขาวเช่นเดียวกัน กระดุมคือหรูหราหมาเห่ามาก แล้วก็ผ้าเนี่ยมันไม่บางทุกคน คือข้อดีใส่แล้วมันจะดูเนียบๆอะ แล้วก็ดูมีความลูกคุณสุดๆนะ ความยาวของชุดก็กำลังดีอยู่ประมาณเหนือเข่านิดนึง ใส่ไปทำงานได้แบบไม่โป๊เลยค่ะ ชุดนี้นะบีบีว่ามันดีตรงที่มันไม่ตามตัวเราอะ คือพอใส่เดรสที่มันผ้าแบบมีความหนานิดนึง มันจะไม่ได้เห็นสะโพกออกมาเป็นก้อนอะ คือคนอวบใส่ก็คือรอดมากๆค่ะ
ต่อด้วยเดรสสีขาวอีกชุดที่มีแขนพัฟแบบนี้ อย่างที่เคยบอกนะ ถ้าเกิดเป็นคนสาวอวบแขนใหญ่อะใส่ชุดที่มันมีแขนพับอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างรอด เพราะว่ามันจะพรางแขนช่วงบน แล้วก็โชว์อีกทีคือข้อมือนะคะ ชุดนี้เป็นผ้าสีขาวที่ผ้าไม่บางนะ เราว่าผ้าค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตัวคอวีเนี่ยทำให้ดูผอมดูชะลูดมากขึ้นนะ คือเราไม่ได้ผอมเราหนัก 55 นะ ก็คือเรียกว่าตัวอวบมากๆทีเดียวนะคะ แล้วก็ทำให้ลุคนี้ดูสูงขึ้นด้วยการใส่รองเท้าหัวแหลมสีเบจ match กับกระเป๋าเคลลี่นะ อันนี้เป็นสีลาเต้คาราเมลนะ ก็จะได้ลุคที่แบบผู้ดี แต่ว่าก็จะได้คุมโทนอุ่นๆ แบบมีความเกาหลีค่ะ ต่อมาเป็นชุดสาวอวบไปงานแต่งบ้าง อันนี้เป็นผ้าสีน้ำตาล เป็นผ้าแบบมีความซิลๆหน่อยนะ ที่บีบีเลือกมาส่วนมากเนี่ย มันจะมาจาก SHEIN ที่เป็นแบบพรีเมียม เพราะฉะนั้นผ้าจะค่อนข้างดี แล้วก็ complete ลุคนี้ด้วยกระเป๋านะคะ จะเป็นตัวแบบตุ้มจิ๋วของ Chanel นะ อันนี้ก็จะทำให้ลุคดูคุณหนูมากขึ้น ชุดนี้จะบอกเลยว่ามันพรางพุง พรางแขน พรางขาได้ดีมาก คือตอนแรกคิดว่าใส่แล้วไม่น่ารอดนะคะ แต่ว่าก็คือดีเลย แล้วก็ความสูงเนี่ยเราเพิ่มจากรองเท้าที่เป็นส้นสูงหัวแหลมได้เลย สีอะมันกลืนๆกับเท้านะทุกคน ก็คือจะดูเพรียวสุดๆเลยค่ะ ข้อดีอีกอย่างของเดรสชุดนี้ก็คือความยาวเห็นข้อเท้านะ ทำให้ใส่แล้วดูไม่ตัน แล้วก็เปิดช่วงไหล่ด้วยค่ะ เดรสไปงานสำหรับสาวอวบอีกชุดนะคะ ชุดนี้จะเป็นสีครีมใส่ไปแบบว่างานมั่นงานแต่งกลางวันงานแต่งในสวนก็คือดีมากทุกคน เหมือนเดิมบีบียังใช้กระเป๋าตัว Vanity Chanel ใบจิ๋วนะคะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นหัวแหลมนะ ซึ่งมันทำให้ลุคมันดูแบบเฮ้ยจบดู complete นะคะ detail ที่ดีมากในการพรางพุงก็คือกระโปรงพลีทด้านล่าง แล้วก็คอวีเนี่ยช่วยให้คอของสาวอวบเนี่ยดูเฮ้ยชะลูดดูเพรียวมากขึ้นนะคะ แขนยาวก็คือไม่รัดตึงจนเกินไปทำให้เราดูเหมือนแขนเล็กหรือเปล่า เพราะว่าบริเวณแขนเสื้อเนี่ยมันมีสเปซอยู่นะทุกคน กระโปรงผ้าดีทิ้งตัวดีมากนะ อันนี้ก็จะเป็น SHEIN Premium เหมือนกันนะ เดี๋ยวบีบีใส่ลิงก์ให้ใน description box ก็ไปลองกดได้เลย สุดท้ายแล้วเป็นสำหรับใครที่กำลังวางแผนจะเป็นเจ้าสาว แต่ว่ามีงบในการซื้อชุดไม่มาก อันนี้เราลองเอามาใส่ให้ดูนะคะ ก็คือเป็นชุดสำหรับชุดเจ้าสาวเลย หรือใครจะใส่ไปงานพรอมอันนี้ก็ได้ คือผ้าเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเนียบกริบ แต่ว่าเรียกว่าสวยเลยใส่ขึ้นมาก็คือใช้ได้ แล้วก็ผ้าพลิ้วๆทิ้งตัวตามที่เห็นในรูปตรงนี้เลยนะทุกคน คือคนที่แบบแขนใหญ่อะใส่เปิดไหล่ไปเลยโชว์ไหล่โชว์อย่างเงี้ยมันจะดูแบบไม่ตันแล้วก็ความที่มันมีผ้าพาดลงมาด้านข้างเนี่ยมันก็จะทำให้แบบพรางแขนของเราได้ดีมากคอวีก็กำลังดีนะคะแล้วก็ที่ชอบมากตรงช่วงเกาะอกอะมันจะมีเหมือนเป็นแถบพลาสติกที่เกาะทำให้มันไม่ร่วงออกจากแบบตรงอกเราด้วยนะคะก็คือคุ้มค่ามากชุดนี้ก็น่าจะไม่เกิน 2,000 บาทแต่ใครที่ประหยัดแล้วอยากได้ชุดแต่งงานเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอันที่อยู่ใน budget แน่นอนก็คือเชียร์เลยค่ะ
จบกันไปแล้วสำหรับ lookbook นะคะ ประมาณ 10 ลุค 10 กว่าลุคได้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วก็ใครที่ชอบเนี่ยก็สามารถจะไปกดลิงก์ได้เลยบีจะใส่ลิงก์ไว้ใน description box นะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดด้วย เดี๋ยวขึ้นโค้ด SHEIN ไว้ให้ตรงนี้ก็คือลดไปเลย 15% ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ก็คือคุ้มมากก็ใช้ได้ตลอดปีตลอดชาติตลอดชีวิตนี้ก็คือใช้โค้ดนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากติดตามมันทีตามใน Instagram ขึ้นให้ตรงนี้เหมือนกัน ไป follow กันเยอะๆนะ แล้วก็บีบีส่งต่อมือสองของตัวเองในเพจ Daily Dress Room ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไป follow กัน คลิปนี้ไปแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด love นะคะ Subscribe ด้วย บ๊ายบาย อยู่ๆก็หารูไม่เจอ พอดกัน
2 3